สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Gen-X นะครับ คลิปนี้เราจะกลับมาดูการรีวิวต่อโมนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นโมเดลตัวที่มีคุณผู้ชมแนะนำมานะครับว่าอยากจะให้นำตัวนี้มาประกอบรีวิว นำตัวนี้มาประกอบรีวิวครับผม Gerbera Tetra ครับผม ตัวนี้เป็น Hguc ครับ High Grade Universal Century ขนาดสเกล1:144 เป็นตัวที่ 159 ในลายผลิตนะครับ รหัสของมันคือ AGX-04 Gerbera Tetra เรามาดูแกะกล่องมาดูก่อน ตัว Gerbera Tetra พลาสติกถูกแบ่งออกมาเลยเป็นสีโทนส้ม ส้มเหรอหรือว่าชมพู เพราะหน้ากล่องมันชมพูนะ แต่ตัวว่านี่มันดูเป็นส้มๆ ก็มีสองถุงพลาสติกแล้วก็อีกหนึ่งแผงที่มันอยู่นอกแผงนอกถุง อันนี้เป็นส่วนของสตัมป์จำนวนแผงที่เห็นหน้าตรงนี้ก็คือ 1 2 3 4 โพลีแคปอีก 1 แผง แล้วก็ 5 6 7 เดี๋ยวดูตามนี้ 7 แผงถูกต้องไหม1 1 2 3 4 5 6 7 7 Beam Saber อีกอัน 8 ก็น่าจะครบนะครับ ไม่น่าจะผิดพลาดอะไร ก็ ตามคำเรียกร้องครับ ผมนำมาต่อให้ดูแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วย Gerbera Tetra เป็น mobile suit ที่ปรากฏตัวอยู่ในภาค Gundam Stardust Memory 0083 นะครับ รายละเอียดของตัว Gerbera มีดังต่อไปนี้ Gerbera Tetra จริงๆ ไม่ได้มีรูปร่างเป็นแบบที่เราเห็นแบบนี้นะครับ จริงๆ Gerbera Tetra เนี่ยเป็น mobile suit ประเภทกันดั้มที่มีแผนพัฒนาอยู่ในกลุ่มของ Gundam Development Project หรือชื่อย่อ GP ซึ่งในโครงการนี้จะเป็นโครงการเสริมความแข็งแกร่งให้กับ mobile suit ที่ต่อยอดจากการพัฒนา RX 78 Series Gundam ตั้งแต่สมัย One Year War หรือสงคราม 1 ปี ตัว Gerbera Tetra เป็นกันดั้มที่ได้รหัสหมายเลขเครื่องเป็น 04 แต่จริงๆ แล้วเป็นกันดั้มตัวที่ 5 ในสายการพัฒนา GP Series จากเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่ทำให้การพัฒนาของ Gerbera ไม่เป็นไปตามตารางที่วางเอาไว้ตั้งแต่ทีแรก ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา GP01 ที่ตอนหลังมีการเพิ่มศักยภาพให้กลายเป็น GP01 Full Burner ทำให้มีการทับซ้อนในการใช้งาน GP01 ดูแล้วมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่า ต่อมาเมื่อมีเหตุการณ์โจรกรรมกันดั้ม GP02 ที่มีการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งละเมิดสนธิสัญญาขั้วโลกใต้ และถูกกองกำลังเดลาสเอาออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชน จึงทำให้สหพันธ์จำเป็นต้องปกปิดแผนการพัฒนา GP Series เครื่อง 04 ที่กำลังพัฒนาจึงถูกระงับการดำเนินงาน แต่ด้วยดีลส่วนตัวของซีมาการาฮาวกับโอซาริแวน ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทอนาฮามอิเล็กทรอนิกส์ จึงได้ทำการส่งมอบกันดั้มเกอร์เบล่าที่ได้รับการดัดแปลงรูปร่างให้เป็น MS ในแบบของซีออนให้กับซีมาซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะหลังจากจบสงคราม1ปี ก็มีเหล่าวิศวกรของซีโอนิกมาทำงานอยู่ในบริษัทอนาฮามหลายคน
เพราะว่าเราเองก็อยากเป็นกำลังให้กับคุณซีมาอยู่แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยแบ่ง mobile suit ที่ดีกว่านี้มาให้ทางเราบ้างสิ ไหนๆก็ส่งตัวเจ๋งๆให้พวกสหพันธ์ไปแล้วนี่
บอกแล้วยังไงครับ ถ้าเป็น mobile suit ที่กำลังจะผลิตออกมาแล้วก็
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้กันดั้มเกเบล่าถูกส่งมอบให้กับซีมาคาราฮาวในรูปโฉมใหม่เกเบล่าเตตราและมีการปรับเปลี่ยนอาวุธ อย่างเช่น Long Range Beam Rifle ที่ GP04 ใช้นั้นก็ถูกเปลี่ยนเป็น Beam Machine Gun ตามสไตล์การต่อสู้ที่ซีมาคาราฮาวถนัด อาวุธเสริมที่ถูกติดตั้งเพิ่มขึ้นมาก็คือปืนกลลำกล้องคู่ที่ซ่อนไว้ที่แขนทั้งสองข้าง อาวุธระยะประชิดของเกเบล่าเตต้าก็มี Beam Saber จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Gundam GP04 Gerbera ก็คือ Storm Booster Booster Pack ขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ด้านหลัง ก็ถูกดัดแปลงให้เหมาะสมกับการใช้งานมากยิ่งขึ้น สามารถถอดทิ้งได้ในกรณีที่ถังเชื้อเพลิงสำรองหมด หลังจากได้รับมอบเกเบล่าเตต้าซีมาการาฮาวก็ใช้เกเบล่าเตต้าเข้าร่วมสงครามแผนสตาร์ดัสและท้ายสุดก็ถูกทำลายโดย GP03 ที่บังคับโดยโกลากิ ในส่วนโมเดลของ Gerbera Theta นะครับ เคยถูกผลิตออกมาเป็นพลาสติกโมเดลสเกล1:144 หลังจากนั้นก็ผลิตออกมาอีกทีเป็น Hguc สเกล1:144 ซึ่งก็คือตัวที่ผมนำมารีวิวให้ชมนะครับ แล้วก็ยังมีอีก 2 ตัวก็คือ Gerbera Theta เครื่องของคิราร่าที่ปรากฏตัวใน Gundam Build Fighter นะครับ แล้วก็จะมี P Bandai อีกตัวหนึ่งก็คือ Gerbera Theta Roll Out Version นะครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวโมเดลของ Gerbera Theta HGUC 1:144 นะครับ ภายในกล่องเนี่ยหลังจากเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ชุดอาวุธมาก็คือจะมี Beam Machine Gun 1กระบอกนะครับ แล้วก็ Beam Saber หรือดาบแสงเนี่ยมีทั้งหมด 2 อันนะครับ ตัว ดาบแสงนี่ผมยังไม่ตัดออกจากอันนี้ นะเพราะว่ายังไม่อยากเอามาใส่ <laughs> แล้วก็ตัว Strum Booster นะครับที่สามารถถอดใส่กับด้านหลังได้ก็เป็นกิมมิคลูกเล่นของตัวนี้ วิธีการถอดอันนี้ก็ออกแบบมาง่ายๆครับไม่มีอะไรมากก็คือมีจุดยึดเป็น polycap 1จุดนะครับสามารถถอดหลังออกแล้วเอาตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลย ปึ๊บ อย่างนี้ ก็ น้ำหนักตัว มันอาจจะเสียสมดุลนิดนึงแต่เราต้องจัดวางท่าดีๆนิดนึงนะครับถ้าวางบน Action Base ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับคราวนี้ผมขอถอดออกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้ Strum Booster ก็อย่างที่เห็นนะครับมันยาว แล้วก็จะเกะกะ ใส่แพ็คหลังปกติดีกว่านะครับก็ถอดเข้าถอดออกง่ายนะครับตัว Propellant Tank หรือถังพลังงานสำรองมันจะมี ball joint ยึดด้วย ball joint จึงทำให้มันขยับได้นะครับเห็นไหมครับ มีจุดที่สามารถขยับได้ มีมุมจัดมุมองศาได้ แรกๆถ้า ball joint ยังแน่นๆก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ในระยะยาวถ้าขยับเยอะๆก็มีสิทธิ์ที่จะหลวมได้ ตัว Gerbera Theta ก็กึ่งว่ามันก็ยังเป็น HGUC ในสไตล์โบราณนะครับก็คือใช้ Polycap กับ ball joint มาตรฐาน แต่จุดขยับทำมาค่อนข้างดีไหล่เลยยกสูงได้ในระดับหนึ่งแขนเนี่ยก็สามารถงอพับกลับได้ขนาดนี้นะแต่แค่นี้นะตามสไตล์ของ HGUC ที่กึ่งจะเป็นแบบโบราณหน่อยนึงจะงอแบบพับขึ้นมาสูงเลยไม่ได้นะครับ แต่ก็พอจะ acting pose ในระดับหนึ่งอะสวยเอวก็มีการวางจุดขยับ เพื่อให้มีการ เอียงลำตัว ก็ได้เยอะในระดับหนึ่งนะ ก็สวยสวยอยู่นะถ้าในการจะจัด acting pose ขาเป็น ball joint ไม่เรียก ball joint สิมีจุดหมุนลักษณะเป็นวงกลมก็คือทำองศาได้เยอะอยู่นะครับขายกพับขึ้นมาได้ตรงหัวเข่าได้แค่นี้ นะหมายถึงว่าตัวเข่านะพับได้แค่นี้90 องศานะครับ รายละเอียดบนตัว ถ้าคนสำหรับคนที่ต้องการประกอบดิบตัดเส้นเลย ก็เดินลายผมก็ว่าก็สวยได้แล้วนะ ใช้ได้อยู่ รายละเอียด ก็ถือว่าดีกว่า144เดิมเยอะละครับ ตัวนี้ก็ถือว่าถ้าคนชอบซีรีส์นี้ก็ผมถือว่าก็ดีนะครับผ่าน แต่ปัญหาสำหรับคนที่ประกอบทำสี จุดหนึ่งเลยก็คือลักษณะของการผ่ากลางตามสไตล์ HGUC ขาก็ดีนิดนึง เพราะมีการซ่อนจุดประกบ แล้วก็เดินลาย ทำเป็นลายทับลงไปเลยก็ดีครับสวยดีด้านหน้าเนี่ยที่มันเก็บลายเก็บจุดประกอบจุดประกบได้ดีก็เพราะนี่ เขาใช้ตัวนี้ครอบเข้าไป นะครับมันก็เลยทำให้หลบลาย ประกอบได้ก็มีแค่จุดเดียวที่ใหญ่สุดก็คือตรงไหล่นี่แหละ แค่จุดนี้แหละครับ ที่ผ่ากลาง ถ้ากับว่าตัวนี้มันก็ หลบลายประกอบ ดีนะดีเลยแหละ โดยรวมถือว่าสวยนะครับตัวนี้ สวยเลย ไหนลองใส่ปืนสิ หลังจากติดปืน B Machine กันแล้ว ผมรู้สึกว่ามันจัดท่าทางของการวางท่า ที่ถือปืนเนี่ยค่อนข้างจะจำกัด สังเกตได้คือตรงนี้นะครับ ท้ายปืนกับปีกตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหากัน นะครับเวลาจะยกอะไรเนี่ยมันจะเกะกะเหลือเกิน ต้องแอบแอบซ่อนๆนะ <laughs> ดูสิ เห็นไหมมันจะเป็นจุดที่ สร้างความน่ารำคาญ ในระดับหนึ่งเลย นะเห็นไหมเห็นไหม ต้องจัดท่ากันดีๆ ต้องยกไหล่ช่วย ตรงนี้ จุดขยับตรงไหล่ ก็ช่วยได้ พยายามหาจุดขยับแล้วก็พยายามจะถ่าย action pose ของ Gerbera Theta ซึ่งตอนนี้ผมก็ประสบปัญหา สำคัญขึ้นมาแล้วส่วนหนึ่ง มาเรามาดูปัญหาที่ผมเจอดีกว่า หนึ่งเลยนะครับ ตัว Gerbera Theta เนี่ยมันให้ความรู้สึกของจุดขยับที่ไหล่ ส่วนของไหล่เนี่ยรู้สึกเกะกะพอๆกับความรู้สึกที่ผมตอนที่ผมประกอบตัวกุซซี่กันดั้มเลยคือ ส่วนนี้นะครับ กับปีกด้านหลัง จะมีปัญหากับการที่เราจะขยับไหล่อย่างมาก มันจะเกะกะเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาทั้งแขนเลยมันจะพับไม่ได้ มันจะอยู่ด้วยกัน ดังนั้นการที่จะงอแขนหรือจะ acting ที่แขนเนี่ย มันจะติดกันเกะกะ เกะกะ ซึ่ง มันน่าจะมีการออกแบบให้มันสามารถขยับได้นะ แต่ใน1:144มันอาจจะ เกินความสามารถเขาหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญ โอ้ยตรงนี้เห็นไหมมันมีโอกาสที่จะโดนกันได้นะถ้าทำสีกันแล้วอะ โอกาสที่ปีกกับโพเพชรแทงจะโดนเสียดสีกันถ้าทำสีมีสิทธิ์ลอกอีกจุดหนึ่งที่ ผมเจอเลยเห็นชุดนี้ไหมครับ thruster ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงไหล่ จริงๆเนี่ยมันมีจอยอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับเป็นจอยแนวนอนเห็นไหมครับกับแกนพลาสติกอันนี้ แกนพลาสติกอันนี้ กับจอยที่เป็นแนวนอนอันนี้ มันสามารถเสียบ ปั๊บ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีจุดขยับ มันสามารถขยับได้ แต่ผมลืม นึกถึงเพราะว่าตรงนี้พอเราขยับเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดันได้อีก สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ฝั่งนี้ครับ โฟกัสสิโฟกัสสิ <laughs> ผมดันจนมันหักขาไปแล้ว ดังนั้น action pose ของ Gerbera จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้ถ้าเกิดผมจะทำสีตัวนี้ ผมค่อยมาแก้มัน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบไปแบบ fail fail แบบนี้กับภาพ action pose ของ Gerbera ก่อนที่ผมจะทำไหล่ของเขาหักนะครับ ส่วนในคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าผมจะเอาตัวอะไรมาประกอบรีวิว แล้วผมจะทำมันหักอีกหรือเปล่า ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้หากถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ